การสถาปนาพระมเหสีให้ทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้านั้นมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า พระองค์แรกคือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีอัครมเหสีทรงสถาปนาภายหลังที่สิ้นพระชนเรือพระประเทียบล่มขณะเสด็จประพาสบางปะอิน พระองค์ที่สองคือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีเมื่อพระราชโอรสทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร และทรงเลื่อนพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวีขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวีเมื่อพระราชโอรสทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมาร กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย